วันนี้มาเอาใจคนที่สนใจที่ดินติดคลองด้านหน้าติดถนน วันนี้มีที่ดิน แบบนี้ให้ทุกท่าน ได้จับจองเป็นเจ้าของกันค่ะ อยู่ด้านนี้เลยที่ดินของเราถมแล้วนะคะ แล้วก็ปรับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว หน้ากว้างของแปลงที่ดินประมาณ 35 เมตร ส่วนความลึกประมาณ 60 เมตร ด้านหลังจะเป็นคลอง 22 ที่ดินแปลงนี้อยู่คลอง 22 ตำบลศีรษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ที่ดินของเราจะติดถนนลาดยางแบบนี้เลย ทางด้านนี้จะไปลำลูกกาได้นะคะ วิ่งไปทำลำลูกกาได้ เข้ากรุงเทพได้ ส่วนทางด้านนี้จะไปองครักษ์ค่ะ ถนนตรงนี้จะไปถนนเส้นนย 3001 ค่ะ ที่ดินของเราอยู่ทางด้านนี้เลย ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดคลอง น้ำประปาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงมีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ก็คือ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะนู่นก็คือเพื่อนบ้าน ที่ดินของเราสวยค่ะ ที่ดินถมแล้ว เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่าน เข้าไปชม ด้านท้ายของแปลงที่ดินก็คือคลองค่ะ ราคา โปรโมชั่นช่วงเดือนนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 2,980,000 บาท ราคา โปรโมชั่นในภายในเดือนนี้นะคะ อยู่ที่ 2,590,000 บาท ฟรีค่าภาษีค่าโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ จองบวกทำสัญญาอยู่ที่ 100,000 บาท และอีก 30 วันไป โอนที่กรมที่ดินได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศของแปลงที่ดิน นะคะ ที่ดินของเราสวยมากๆ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็อยู่ใกล้กับ ชานชาลาคาเฟ่นะคะ อยู่ใกล้กับ เรือน ร้านครัวพุทธมณฑาค่ะ ก็จะไป น้ำตกไป บ้านนาไปบางอ้อไป สระบุรีได้ค่ะ ถ้าสนใจเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายคลองกันนะคะ ที่ดินของเราติดคลองสวยงามค่ะ เอาใจคนที่อยากได้ที่ดินติดคลอง น้ำมีให้ใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ น้ำไม่ แห้งค่ะ อันนี้ก็คือมาถึงด้านท้ายของ แปลงนะคะ ก็คืออันนี้คือคลองที่ 22 ค่ะ นี่ค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านค่ะ อันนี้คือ ด้านท้ายของแปลงที่ดินติดคลอง เดี๋ยวให้กล้องเดินมานะคะ อันนี้คือคลองน้ำเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีต้นมะพร้าวด้านท้ายของแปลงที่ดิน การเดินทางก็สะดวกสบาย ถ้าลูกค้าสนใจที่ดินของเรานะคะ สามารถที่จะทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ หรือเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหน บ๊ายบายค่ะ